JK โนสวัสดีค่ะ บ้านไม้มือสองนะคะ เน้นตามสภาพนะคะ แปลงนี้ ไม่มีคนอยู่อาศัยนะคะ ก็อาจจะดูรกๆหน่อยนะคะ เอ๊ะหรือมีคนอยู่ค่ะทุกท่านมีรถอยู่หลายคันเลยทีเดียวค่ะ เป็นบ้านมือสองเน้นตามสภาพนะคะ พร้อมที่ดินตามโฉนด 163 ตารางวา โอ้บ้านสวยราคาถูกอีกแล้วค่ะ แค่ 590,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาพิเศษรวมค่าโอนแล้วด้วย ตั้งอยู่ที่ตำบลวังทรายคำ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางนะคะ ติดทางสาธารณประโยชน์ 2 ด้านเลยค่ะ 590,000 บาทนะคะ ราคาสุดคุ้มเลยค่ะ บ้านสวยมาก สนใจนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดหมายล่วงหน้ากันด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกและเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ